มาเน่อเจ้า ป้าดาวพามาย่างปลาสาเกกับปลาตาเดียวเนาะ <coughs> แต่ป้าดาวซิดเอาหัวมันออกเจ้า มันบ่มีตี้กิ๋น มันเป๋นก้างเนาะ ไปซื้อป๋านึกนาคมา แล้วทีนี้ป้าดาวจะเอามาย่างกับกระทะ ก็กั๋วมันติดเนาะ ก็เอาไปตากแดดเจ้า ตากแดดสักสองแดด แล้วเอามาย่าง กระทะนี่มันเป๋นกระทะไฟฟ้า มันเป๋นตี้เคลือบมันก็ เฮาใจ๊ไปนานๆ เฮาก็เอาผอยเอาหยังไปขัด ตี้เคลือบมันก็จะถลอกออก <coughs> เฮาเอามาย่างป๋าสดๆ มันจะติดกระทะ ป๋ามันเละ นี่แหละสาเหตุตี้ป้าดาวเอาป๋าไปตาก เป๋นป๋าเกลืออ่อนๆ เจ้า ซื้อมาเนาะ ปลาแซลมอนนี่ ชิ้นนึ่งก็ตกประมาณ 30 บาท เปิ้นจะหั่น เปิ้นเอามาเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะเจ้า เปิ้นจะหั่นใส่ถาดเนาะ เรียงเป๋นแถบเป๋นแถบ เฮาไปเลือกเอาอีกอะ จะเอาชิ้นไหน จะเอากี่ชิ้น เก็บไปใส่ถุง เก็บไปใส่ถุง เปิ้นจะมีเหล็กกีบหื้อเนาะ <coughs> เปิ้นต้องเขียนราคาติดหื้อเจ้า ป้าย ชิ้นนึ่งละหื้อ เป๋นบางวันเจ้า 30 บาท บางวันก็ 35 บาท แล้วแต่ ต่อชิ้นนะ ป้าดาวก็เอากำห้าชิ้น เผลอๆ บางวันก็ปู๊นน่ะ แปดเก้าชิ้นปู๊นน่ะเจ้า แต่ทีนี้ป้าดาวซื้อป๋าอันนี้ตวยกะ ป๋าตาเดียวเนาะ มาแผงนึ่งมีสองตั๋ว แผงนึ่งจะมีสามตั๋ว สองตั๋ว ห้าตั๋ว แล้วแต่เฮาจะเลือกเอา ป้าดาวก็เอาเลือกเอาแบบสองตั๋ว เอามาตาก ปลาตาเดียว <coughs> ป๋านี่แปลกเนาะ ด้านนึ่งออกเทาๆ อีกด้านนึ่งสีขาวนะ เวลาเฮาเอาป๋ามาย่างมันหอมเจ้า ป๋าพวกนี้ส่วนมากเปิ้นจะย่างกั๋น เมืองนอกนี่นะ เปิ้นบ่ใจ้เอาไปทอดนะเจ้า มีน้อยตี้จะเอาไปทอด ส่วนมากเปิ้นจะทอดก็ทอดป๋านี่เจ้า ป๋าต๋าเดียวนี่ อู้เถิงกิ๋นดิบๆ อะเจ้า ป๋าแซลมอนนะ เนี่ย ต้องกิ๋นกับวาซาบิเจ้า ถ้ากิ๋นดิบๆ เจ้า <coughs> ป้าดาวก็แนะนำหื้อได้แบบเนี้ยเนาะ ย่างป๋า ย่างป๋าค่ะ มาเจ้า มากิ๋นป๋าย่างตวยกั๋นเนาะ เนี่ยเจ้า ป๋านี่ ถ้าเอามาย่างสดๆ มันจะเละ เนี่ย ป๋าเนี่ย ต้องเอามาตากเจ้า ใส่เกลืออ่อนๆ ตากแดดเจ้า เอาใส่เกลืออ่อนๆ ตากค่ะ แต่อันนี้เปิ้นใส่มาเรียบร้อยเนาะ ซื้อมาป้าดาวก็เอามาตากแค่นั้นแหละ ป๋าเกลือเมืองนอกก็มีแบบเนี้ยเจ้า บ่ใจ้มีอย่างบ้านเฮานะ ป๋าแซลมอนเกลือ เวลาเอามาย่างมันจะอร่อยเนาะ มันหอม มันหอมค่ะ ซื้อมาทำ ซื้อมาย่างกั๋นดูเจ้า กึ๊ดว่าบ้านเฮาก็ ถ้าไปซื้อในห้างก็ราคาก็คงจะปอๆ กั๋น มันอยู่ตี้ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยนะ มันก็คงจะเป๋นบางห้างอะ กึ๊ดว่านะ เมืองนอกก็เหมือนกั๋นนะเจ้า เป๋นบางห้าง เป๋นบางร้าน บางร้านก็แพง บางร้านก็ถูก แต่เวลาเฮาอยากกิ๋นขึ้นมา มันก็จ๋ำเป๋นได้ซื้อเนาะ ป้าดาวอันไข่โต้ข้าวเจ้า ป้าดาวลับข้าวใส่ในตู้เย็นเนาะ เป๋นก้อนเป๋นก้อน เวลาต้องก๋านกิ๋นขึ้นมาก็เอามาไข่โต้ในเต๋าจิ้งนี่จ้ะ มันง่ายอี้นะ ป้าดาวหุงข้าวทีหุงเยอะ แล้วก็ลับเป๋นก้อนเป๋นก้อน เวลามันเย็นแล้วก็เก็บเข้าใส่ตู้เย็น น่ะ ทำกั๋นดูเจ้า ย่างป๋าเนาะ ง่ายๆ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างป๋าแซลมอน ปลาตาเดียวเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ